สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดี เอฟซีทุกท่าน
สบายดีอีหลา คนงาม
ที่ฮักแพง
คนงาม
สบายดีปะลุงพอๆกับช่องน้องปะลุง
โอ้เออ เออ
นี่ก็พ่อๆก็ส่องน้องเม็ดคือเก่าพี่
ไปมาลุง
อ่า
น้อง
ไงวะ
กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเอา
กินข้าวเที่ยงปะลุงเด้อ
ได้มา
หมกปลาถอกบ่ได้เบิดบ่ไข่มัน
ได้มา
มาเด้อปะลุงเด้อกินข้าว
ต่อ
ไข่มันน่ะ
เที่ยงนำกัน
ได้มา
<coughs>
มกปลาเนี่ย
สบายดีปะลุง
มกไข่ปลาตัวนี้
ถอกเบิดแล้ว
สบายดีเด้อ
ปะลุง
อืม
เด้อ
ยังเหลือหนึ่งจงไว้ให้บดา
หัวให้สบายดีบ่ได้ให้กินมือ
อืม
ว้าย
<laughs> น้อยๆสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
น้อยๆทั้งสบายดีครึ่งหนึ่งกินครึ่งหนึ่งมานะ แน่ สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
เออถึงยามกินข้าวแล้วก็ตื่นจะกินน้ำแล้วหน่อย
น่
เพิ่นอยากกินน้ำปะลุงเอ้ย
น่ น่
ๆกินข้าวเที่ยงน้ำกันแซ่บๆเด้อหมกปลา
ไป
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้
กินน้ำ
หมกปลา
อที่อยู่
ก่อนกินน้ำก่อน
แม่น้ำโข
ไทยอยู่ไทยเด้อ
เอาน้ำมากินก่อน
ง เอา
ลุงขอครับ มกปลาปะลุงเอ้ยแซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอน หมกปลาแม่น้ำโขง
แม่
ปลาตากับสามีเอามาเมื่อวานนี้
ล้างหน้านี่
มันได้ปลาแม่น้ำโขง
นะ
แม่
ไข่มันเนี่ยเอ้าไม่ใหญ่จำถ้วยปิ้นน่ะ
ตัวจะปีนไปเลย
<laughs>
ความแซ่บ
เช็ดปาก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 
มันใช่มันไงเห็ด เห็ดอันนี้ประจัก
น่า
อืม
น่า อืม
ดูหน้าก็อยู่น้ำพะใหญ่ปะลุงเอ้ย
อืม
หนูน้อยบ่นี่นะฮะหนูน้อยนี่ บ่ หนูน้อยกินข้าวบาทนี่เอาเลือกเลย
ตัวจะคำใหญ่ๆเลย
ยอมโลดเอาตัวใดห้อยแห้งยุดเข่าบาน
น่ะ <laughs> น้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยจอมป่วนน่ะ
น่ะ
พยายามจะกินข้าวได้ลูกโละน้องน้อย
มันเป็นหนูหน่อยจมจำควรอะไรอย่างนี้ไป
อืม
น่ะ น่ะ เอามาเฮือนเอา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 
เจ้า
กำลังสีจามมา
<laughs>
อย่าเอาขี้มูกออกมาใส่ได้
อืม
ทำไมอือ
บ่มีออกนะอีลอยมันเหลื่อมตา
อืม
น่ะน่ะน่ะ
อ่าจ้า
เรื่องดังเรื่องดังเรื่องดัง
ยังบอกดีสุดแล้ว
เออ
เรื่องบ่ได้กินก็เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอา เล็กเล็กมาคืองามแต่ไข่แท้เอาไข่แซ่บแท้บ่
แซ่บๆไปลงนะ
มาเด้อมาเด้อ
ไข่นี่
น้องคิดมักไข่ป้าว่าซั่นพ่อใหญ่
อืม
คันมักไข่แล้วแต้นตอดไข่แล้วมามุกโลด
<laughs>
นายอีนิดอืมนายน้องนิด แต้นตอดแล้วยามใดมาหนึ่งโลดเด้อมามุกโลดเด้อ
แง่แง่บนหงาคือ
มกหนึ่งโลด
อืมมีผักนำ
หอมปะ
มีผักนำกินแซ่บๆตรงนี้
อืมหอม
อ่า
แซ่บว่าซั่น ยันยันต้นโตไข่อยู่แซ่บหลายเนาะมันสิเบิดก่อน
อืม
หมดแล้วมากันจำมาคุย
ก็บอกมาทางย้ายไข่น่ะ
นี่น่ะ
เนาะยายยังกินในไข่บ้านกินบ่เอา มั่ม
อ้า ว
เอ้ยตี
หนา
ตีนี้อีก นี้อีกบ่ อืม
เกิดหนาวำต้องสวยเลย
อืม
เรื่องของตา
อืม เบิ่งไผ
บอกแม่
เบิ่งไผ หือ
บอกเอื้อย
ไผน้อบ่
เอื้อยเพิ่น
เรียกเพิ่นว่าซั่นน้องมิตรน่ะ
ย่างแน่นี่ไผน้อบ่ บ่ หือ
เนี่ย
เบิ่งผู้หนึงมือบ่คว้าไปจองทางหนึงพุ่น โอ้ อืม เนี่ย มาจกตามันนี่มึงก็สิได้จูงไปเหี่ยวแล้ว
<laughs> หนูน้อย
อืมน่ะ เกี่ยวอยู่ปาบปาบมือน่ะ
อืม อังกฤษหัวควันหนูน้อย
อืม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 
อืม
เนี่ยเบิ่งโนดเบิ่งคักๆเบิ่งทางใดก็เบิ่งเอา
แซ่บๆไปต้องแซ่บ
มันเบิ่งเสื้อสีแดงเด้
แนมตัวแนมตัว
อืม เออ อันยามกิน
ปลา
แนมยัง
ข้าว
ปลาโขงปลายาง
เลย
ตัวบักใหญ่เลยเลย
สองโลกว่า
แม่นสองสองกิโล
ทำบ่ค่อยหน่อยนั่นเหรอ
กว่า
ปลาย่างไงกับควายน้อยจะได้ไงเนาะ
ปลาใหญ่ ปลายางเด้มันปลาปลาปลายางมันเขาเอิ้นว่าตัวใหญ่บัดควายผัด ตัวมันใหญ่แต่เขาเอิ้นว่าควายน้อย
แค่นี้
เออ
แม่นมันใหญ่กี่เขาละ
อืมเมื่อพอพออยากกินข้าวเลย
ไม่ไม่ไม่อยากกินข้าวเลย
กินข้าวแซ่บๆเป็นไงเป็นไง
บ่ต้องคิด
ปลาลุงทุกคนทุกคน
หินโลหนึ่งกับทรายโลหนึ่งก็ได้หนัก
กิน
หิน
สำคัญ แนวละโล
จำกันยังเนาะกันเลย
<laughs> โอ้ย
อ้าวเนี่ยละโล <laughs> ว่าหิน
เพนละหินเพนละ
โอ้ย ลูกพ่อใหญ่บ่ได้เรื่องแล้วบาด
ว่าตาถามน้องนิดก็ต้องคิดว่าหินโลหนึ่งกับทรายโลหนึ่งตัวได้นักว่าซั่น จุเบิ่นต่อไปว่าหิน ที่แท้อย่างละโล
เอากัน
ตอบพิษพะไงขอนี่
เพราะว่าหินเม็ดใหญ่
เพิ่นก็ตอบไว้เลยเพิ่นก็ได้ตอบแบบมั่นใจไปเลย
เพิ่นคิดว่ามักหินมันหนักอยู่แล้วหินเพิ่น
หินมันเม็ดใหญ่กว่าทรายเนาะ
<laughs>
มันก็เลยอัน โลหนึ่งหนักกว่าทรายโลหนึ่งซะเนาะหินโลหนึ่ง
ที่แท้โลเท่ากัน จุเบิ่นเข้าใจว่ามักหินมันหนัก
อืมอืม
อืมหนูน้อยก็ได้
ที่แกโลหนึ่งก็ขอทานโลหนึ่งก็ได้หนัก
สองกัน
เอากัน
แล้วไปลูกอีกเหรอ
หมายความหมาย
อืมอยู่อิ่ม
มันยังหึ เฮ้ยเฮ้ยอยาก
<coughs> เออ
อยากกินไม่ล่ะโอ้บ่ทันได้ บ่ทันได้บ่ทันได้
คือแกสอบหนึ่งก็ขอสร้างสอบหนึ่งเลยนะ
นั่นน่ะ
สอบหนึ่งกับสอบหนึ่งเลยนะ
ข้าวสาร
กี่แกะก็ข้าวสารสอบหนึ่ง ข้าวสารสอบหนึ่งกี่แกะสอบหนึ่งเลยนะ
ข้าวสาร
<laughs>
บ่แม่นโล สอบ
เห็นว่าเอิง
ไง ญาติมันเป็นแบบญาติเขาหนึ่งเขาจานจีแกบเลยญาติมันเป็น
นี่เหรอ
อืม หนูน้อยก็มีแต่อยากเต้น
มันอยากเข้านั่งกระโตก
ใส่ลูกใส่ใส่ใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เออ
เออบ่ให้นั่งหรอกบ่ให้นั่งกระโตกหรอกบ่ให้นั่งกระโตกหรอก
นี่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 
อืม
เอ๊ะ
นี่นี่อ่ะอ่ะ
น้อยจัง
<laughs> หนูน้อยตัวป่วน
เนี่ยเป็นสาว อ่ะกินบะหมกปลาเนี่ย
หนูน้อยตัวป่วน
อ่ะ แม่แม่
ก็ปวดน้องผิดนะ
น่าน่าน่า
ตัว
ขนาด
มัน
ป่วน
อะไร
ตัวป่วนพระขาวขันยามกินข้าวแล้วเพิ่นตื่นแล้วแหละ
มันยำอันนี้
ได้ไปลูก
ได้ได้
อิ่มเลย
ได้ไปลูก
ลาแล้วสันอิ่มเลย
ลากระลาผม
พร้อมกัน ถ้ามีพระออกพากันออกเพิ่งพักบ่แม่นบ่บ่แม่นพากันขี้การล่างกระตุกบ่นี่นะ
อิ่มแล้ว
มันบอก อิ่ม
น้องมีตัวเจล่าที่เพิ่นลากก่อน
ขนาดตากล้องท่านได้กินได้นี่นะพี่น้อง พากันอิ่มพึ่งฟังพึ่งฟังเลย
ก็คือเอาน้ำแล้วคือ
น้ำพริกแนะนำด้วย
เพราะอะไรเป็นว่ามันก็อิ่มนะ
อ้าวอิ่มแล้วจ้ะ
ตีนไปไปกินต่อ
อืม
มาแนะนำ
อาน้ำเย็นน้องคิด
ออกให้ในตีนตัวไหน นิ้วออกในตีน
อิ่มเขา
เอาเมตาอิ่มแล้วว่าซั่นหากะข้าวนะปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาเร็วมาเร็ว
กินข้าวปะลุงมาเด้อปะลุง ไข่ปลาเบิดก่อนหมู่ปะลุงผู้
เพราะว่ามาเจ้าเนี่ยไป ไปส่งแม่นุ่งบอยแล้วครับ พอดีมัน เลี้ยงอิ่ม
เพิ่นเลี้ยงอิ่มว่าซั่น
แกงเห็ดขาว
คือไม่ใช่วะ
อ้าว
ปลาหมึก
เมตาก็ กินมาแล้วว่าซั่นปะลุงเอ้ยอ้าวหนูน้อยนอนแล้วทางนั้น
เออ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  เออเออ
หมึกปลาหมึก หวาน
ตัวกินนมอี
อืม
มังงอก
ร้อยตัวกินนม
มันกินหลายอย่างเพราะ
ตัวกินนมเบิดแล้วให้อีร้อยแล้วเอากินอีกเลยตัวกินนม <laughs> กินนมนอนกินนมนอน <laughs> แล้วว่า
แล้วโบนอนบ่
ดินเจอ
แซ่บอยู่พี่น้องป้าแม่น้ำโขง
แซ่บว่าซั่น
อืมกินนมนอน นอนกินนม
<laughs> นอนกินนมไว้กินนมนอน
ฝีมือพ่อตา พ่อตาปรุงเมื่อคืน
มือพอตาว่าซั่น
ขนาดเห็ดชีเข้มๆเลยนี่ พอดีเปี้ยเลยคันเห็ดชีจางๆมันสิแบบไหน
เอา
แบบเจียวแล้ว เลย แบบเจียวแล้ว แต่เธอบอกชอบคนที่
ไข่ปลาแซ่บกว่าหมู่ปะลุงเอ้ย
นั่น
เบิดก่อนหมู่เลย
เอฟซีเม่นมาว่า
โคตรถืออันตรงอาจารย์
เอฟซีเม่นมาว่าว่าว่าจัง พ่อตาเก่งเฮ็ดเฮ็ดกินเป็นได้หลายอย่าง เพิ่นเคยเห็ดกินพี่น้องลาบปลากับแม่นเพิ่นเลยแม่ตาบ่เคยเห็นลาบปลา
แม่น
เอ็มเลยเนาะ
แม่น ปตากะอิ่มนะยังแต่แม่ตามาเฮานี่ก็สมาพระควรแล้วไปด้วยน้องเมกก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้และคลิปหน้าพบกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อปะลุง
ลาแล้วพี่น้องทุกอย่างพอกันใหม่ อย่าลืมอย่าพลาดเข้ามารับดูรับชมหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ ช่องน้องมิตรแน่แล้วก็ช่องเมตตาแน่ก็ช่องบาตานำพี่น้องขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่กดติดตามแล้วก็กดเข้ารับชม
แม่น
จะพาว่าแทรกนะเดี๋ยวพาว่าแทรก
สบายดีคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้าบ๊ายบาย
สบายดี